อ่านะครับวันนี้นะฮะผมจะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะในเรื่องของอาชีพช่างไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้อัดไม้จริงทำเฟอร์นิเจอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมุติว่าท่านเนี่ยมีการขันสกรูหรือตอกตะปูเนี่ยพลาดเนี่ยทำให้ไม้แตกแบบนี้นะสมมติว่าไม้แตกแบบนี้ไม้ฉีกแตกเนี่ย การที่เราจะหยอดกาวร้อนเนี่ยอย่างนี้มันจะหยอดลำบากนะบางครั้งเนี่ยกาวร้อนบางทีก็เปราะอาจจะทนสู้กาวขาวไม่ได้นะ ไม้ที่แตกเนี่ยเราสามารถที่จะเอากาวขาวเนี่ยมาหยอด แล้วก็มาลูบนะเพื่อให้มันเข้าไปใน เนื้อไม้นะจากนั้นเนี่ยปัญหาก็คือ กาวขาวเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะติดทันทีนะมันจะไม่สามารถติดทันทีจึงมีการ ใช้เวลาในการติดครั้นเราจะหา อะไรมากดทับหรือใช้นิ้วกดทับต้องใช้เวลานะครับดังนั้นเมื่อเราจะนำไม้เนี่ยมาทำการยิงปิดไว้อย่างนี้กาวก็มีโอกาสที่จะติดกับไม้ที่เราไปยิงนะครับดังนั้นผมจึงมีสูตรนะของการที่จะมาให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับรู้บางท่านก็รู้แล้วบางท่านก็เพิ่งรู้นะก็รับข้อมูลเทคนิคนี้ไปนั่นก็คือการถอดหรือการแกะเอายางพลาสติกแบบนี้นะเมื่อเราทากาวขาวมันเลอะมันเปื้อนแล้วเนี่ยเราถอดเอาพลาสติกแบบนี้นะครับแล้วจึงนำแผ่นไม้เนี่ยมาทำการวางทับแล้วยิงตะปูลมหรือตอกตะปูเข้าไปนะฮะเมื่อมันแห้งทิ้งไว้ข้ามคืนนะฮะหรือวันสองวันเมื่อมันแห้งเราก็แกะตรงนี้ออกจะทำให้กาวเนี่ยกับไม้ที่ตอกเนี่ยมันไม่ติดกันและพลาสติกก็ไม่ติดกับกาวเมื่อได้อย่างนี้เราก็มาทำการขัดไม้ที่แตกก็มองแทบไม่ออกแล้วครับนี่ก็คือเทคนิคนะฮะเล็กๆน้อยๆจากศูนย์อบรมงานไม้งานสีปริญญาช่างนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มารับจ้างติดบันได ที่สาทรครับขอบคุณครับ